สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ คือการหายตัวไปของน้องการ์ตูน เด็กหญิงวัย 6 ขวบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2556 ค่ะ น้องพลัดหลงกับพ่อแม่ที่งานแสดงดนตรีย่านบางนา วันนี้เราจะมาลงลึกในรายละเอียดของคดีฆาตกรต่อเนื่อง ติ๊งต่างหรือหนุ่ยนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากวิดีโอของช่อง EGEN เป็นหลัก เพื่อจะทำความเข้าใจลำดับเหตุการณ์ การสืบสวน แล้วก็ภูมิหลังของคนร้ายด้วยค่ะ
ครับ เป็นคดีที่สะเทือนใจสังคมมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นจากการตามหาน้องก่อนเลย หลังน้องหายตัวไปก็มีการแจ้งความ มีการกระจายข่าว แล้วเบาะแสสำคัญแรกก็มาจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง จับภาพชายคนหนึ่งจูงมือน้องการ์ตูนไป จุดสำคัญเลยคือเสื้อที่ชายคนนั้นใส่ครับ
เสื้อตัวนั้นเองที่กลายเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลย
ถูกต้องครับ เพราะว่ามีคนในโซเชียลช่วยชี้เป้าว่า เอ๊ะ เสื้อตรงนี้มันเหมือนเสื้อแฟนคลับของวงดนตรีที่เล่นในงานคืนนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ ตำรวจก็เลยจำกัดวงผู้ต้องสงสัยได้เร็วขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของกล้องวงจรปิด แล้วก็พลังของโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าชายคนนั้นพาน้องไปไหนต่อ ซึ่งน่ากังวลมาก
ครับ กังวลมาก
แล้วไม่นานความกังวลนั้นก็กลายเป็นเรื่องจริง เมื่อมีคนไปเจอหลักฐานในพงหญ้าแถวซอยลาซานใกล้ๆสถานีแบริ่งเลย
ใช่ อืม ครับ
เจอทั้งเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็ที่น่าสะเทือนใจคือชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
ครับ แล้วพ่อแม่ก็ยืนยันว่าเป็นของน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะ
ผลตรวจ DNA ก็ออกมาตรงกัน ยืนยันว่าเป็นน้องการ์ตูนจริง ๆ อันนี้ยิ่งทำให้ตำรวจมั่นใจว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็ต้องเร่งตามหาชายในภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้โดยเร็วที่สุด
ซึ่งเบาะแสเรื่องเสื้อนั่นแหละค่ะ ที่สำคัญมากๆ แล้วก็พาตำรวจไปเจอตัวคนร้ายในที่สุด
ครับ ก็คือนายติ๊งต่างหรือหนุ่ย
ซึ่งเป็นคนงานแบกของในคณะดนตรีที่ไปแสดงวันนั้นจริง ๆ
ใช่ครับ เป็นคนงานในคณะถูกตามจับได้ที่หนองคาย
แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพใช่ไหมคะ
ครับ รับสารภาพหมดเลยว่าเป็นคนลงมือฆ่าน้องการ์ตูนจริง เขาเล่าว่าสังเกตเห็นน้องอยู่คนเดียว ก็เลยเข้าไปชวนคุย ล่อลวงว่าจะพาไปซื้อขนม
ค่ะ
แล้วก็พาไปที่พงหญ้าตรงนั้นทำการข่มขืน แล้วก็ฆาตกรรมน้อง
โหดเหี้ยมมากค่ะ
ครับศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต แต่ว่าเขารับสารภาพก็เลยได้ลดโทษลงเหลือจำคุกตลอดชีวิต
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมคะ คือที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น
ใช่ครับ ที่น่าตกใจคือเขาไม่ได้ทำครั้งแรก
ค่ะ
เขาสารภาพว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายราย อ้างว่าฆ่าไป 4 ราย แล้วก็ล่วงละเมิดอีก 6 ราย
10 รายเลยเหรอคะ
ครับ ตามคำอ้างของเขานะครับ ซึ่งข้อมูลนี้มันไปตรงกับคดีเด็กหายที่จังหวัดเลยในปี 2556 ปีเดียวกันเลย ที่ต่อมามีการไปเจอโครงกระดูกเด็ก แล้วเขาก็ยอมรับว่าเป็นฝีมือตัวเองเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อเลย
ถ้าไล่เรียงดูประวัติเขานะครับ ตามข้อมูลคือปี 2551 เนี่ยเขาเคยถูกจับคดีอนาจารเด็ก
อ๋อ มีประวัติมาก่อน
ครับ ติดคุกไป แล้วก็พ้นโทษออกมาปี 2555 ทีนี้พอกลับไปหมู่บ้านเดิม ชาวบ้านก็ไม่ยอมรับ กลัว
ก็เลยถูกขับไล่ออกมา
ใช่ครับ ถูกขับไล่เหมือนถูกปฏิเสธจากชุมชน จุดนี้น่าสนใจนะครับ มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเร่ร่อน แล้วก็ไปสมัครเป็นคนงานกับวงดนตรี ซึ่งมันทำให้เขามีโอกาสเดินทางไปที่ต่างๆ
แล้วก็ไปก่อเหตุซ้ำ
ครับ ในปี 2556 ก็ก่อเหตุทั้งที่เลย แล้วก็ที่กรุงเทพ คดีน้องการ์ตูนนี้แหละครับ
ดูเหมือนเขามีรูปแบบการก่อเหตุที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ คือจะเลือกเหยื่อเป็นเด็กเล็ก อายุประมาณ 4 ขวบ 5 ขวบ ถึง 8 ขวบ
วัยที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้
ใช่ครับ วัยที่ล่อลวงได้ง่าย เจอตามงานวัดงานรื่นเริง แล้วก็ใช้ขนมของเล่นล่อไป พาไปทำร้าย แล้วก็ส่วนใหญ่จะจบด้วยการฆ่า บีบคอ แต่ก็มีบางเคสที่เด็กรอดมาได้นะครับ
แล้วพื้นเพหรือว่าภูมิหลังของนายติ๊งต่างคนนี้ล่ะคะ ตามที่เขาให้ข้อมูลไว้
คือข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจ เขาอ้างว่าตัวเองเป็นคนไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร ไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีตัวตนในระบบเลย
ประมาณนั้นครับ ถูกเรียกแค่ชื่อเล่น ติ๊งต่าง หรือหนุ่ย การไม่มีชื่อในระบบทะเบียนราษฎร์นี่เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะครับ มันทำให้การติดตามประวัติ หรือการตรวจสอบย้อนหลังมันทำได้ยากมาก เขาเล่าว่าเหมือนเป็นเด็กเร่ร่อน ไม่รู้พ่อแม่เป็นใคร เคยถูกส่งไปสถานสงเคราะห์ แต่ก็หนีออกมาอีก
ใช้ชีวิตข้างถนนมาตลอด
ครับ แล้วก็อ้างว่าเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกทำร้ายในวัยเด็กด้วย
การที่เขาเลือกเหยื่อเป็นเด็กเล็กๆ นี่ มันพอจะเชื่อมโยงกับปมในอดีตที่เขาอ้างได้ไหมคะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับในทางจิตวิทยา เด็กวัย 4 ถึง 8 ปี คือวัยที่เปราะบาง ล่อลวงง่าย ควบคุมง่าย แล้วก็อาจจะไปกระตุ้นปมในอดีตที่เขาอ้างว่าเคยถูกกระทำแต่แน่นอนว่าอดีตที่เลวร้ายไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างในการก่ออาชญากรรมที่โหดร้ายแบบนี้ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยค่ะ มันยิ่งตอกย้ำว่าเด็กวัยนี้ต้องการการปกป้องดูแลเป็นพิเศษจริง ๆ เป็นโศกนาฏกรรมที่กระทบคนเยอะมากค่ะ เหยื่อไม่ต่ำกว่า 10 ราย ครอบครัวของผู้เสียหายคงเจ็บปวดมาก
ครับความสูญเสียนี่ประเมินค่าไม่ได้เลย มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลนี้นะครับ คือ เรื่องที่เขาเป็นบุคคลไร้สถานะทางทะเบียน ตกหล่นจากระบบ ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนชัดเจน แถมยังมีประวัติอาชญากรรม พอพ้นโทษออกมาก็ถูกสังคมปฏิเสธ แล้วก็มีคำกล่าวอ้างเรื่องเคยเป็นเหยื่อมาก่อนด้วย
ค่ะ
ปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า สังคมหรือระบบของเราเนี่ยมีช่องว่างในการเฝ้าระวัง หรือการติดตาม หรือแม้แต่การให้ความช่วยเหลือหรือจัดการกับบุคคลกลุ่มเสี่ยงแบบนี้ยังไง
อืม เพื่อป้องกันไม่ให้เขากลับไปก่อเหตุซ้ำอีก
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อชุมชนเองก็อาจจะมีความหวาดกลัว หรือไม่ไว้วางใจคนที่มีประวัติอยู่แล้ว เราจะสร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยของสังคม กับการให้โอกาส หรือการป้องกันเหตุร้ายยังไงได้บ้าง เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกครับ